สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ ฮานอยมัดรวมนะคะ เข้าตัวนี้นะคะพี่น้อง ไม่มาบนนะคะ ไม่งั้นแตก2ตัว แตก3ตัวนะคะ ก็ยังดีมา5 4 4 5เนาะพี่น้องจ๋า เสียดายไม่แตก3ตัวเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเคนะคะ ก็ยังดีเนาะ ได้ตัวนี้ไปนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชม ของวันนี้ก็เลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 0 1 5 9 3 8 4 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ เด่นไปที่ 0นะคะ เด่นไปที่ 0 กับ 1 นะคะ เราก็มาเจาะ0กันนะคะ 0 ก็จะมี 0550 นะคะ 1991 นะคะ ก็จะมี 16 ไปด้วยนะคะ 19 กับ 16 มันเป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็น 2112 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 9009 นะคะ ก็จะเป็นเอา 60 ไปด้วยเนาะพี่น้อง จะเป็น 51 นะคะ 51 76 นะคะ 89 เนาะ เบิ้ลไปหน่อยนะคะ ก็จะมี 11 44 88 99 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะคะ ชุดกันที่ชอบนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะสำหรับใครอยากได้แนวทางธูปน้องนะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ งวดก่อนแตก 3 ตัว 2 ตัวบนล่างนะคะ 2 ตัวล่างนะคะ พี่น้องจ๋า SODASA นะคะ 8805 นะคะ 99 นะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า